การพบเจอเรื่องราวหลอนๆของชายคนหนึ่ง ในคืนที่เขาจำเป็นต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ เพื่อไปทำธุระที่ต่างอำเภอ แต่แล้วในคืนนั้น เขากลับต้องเจอกับอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ที่ตามมาพร้อมกับเหตุการณ์หลอนๆ จนทำให้เรื่องนี้ หลอกหลอนเขามาจนถึงปัจจุบัน กับเรื่องที่มีชื่อว่า อุบัติเหตุซ้ำซ้อน นินทาผี เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณขิม เหตุเกิดที่จังหวัดสระบุรี ปกติ คุณขิมจะมีรถยนต์สำหรับไปไหนมาไหน แต่วันนั้น มีเหตุการณ์ที่เขาจำเป็นต้องขับมอเตอร์ไซค์ ออกไปทำธุระกลางดึกที่ต่างอำเภอ โดยอำเภอที่คุณขิมไปเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดสระแก้ว ห่างจากที่ที่เขาอยู่เกือบร้อยโล แต่ด้วยความที่ต้องรีบขับรถไปทำธุระ ในตอนนั้นเขาออกเดินทางจากบ้านเวลาประมาณสองทุ่มกว่า ช่วงต่างจังหวัดเวลานี้ จะค่อนข้างมืดมาก ยิ่งทางที่เขาไปก็เป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยมีรถผ่านมากนัก แต่ก็ยังมีแสงไฟตามข้างทาง ส่องสว่างมาบ้างเป็นระยะระยะ คุณขิมขับมอไซค์ไปเรื่อยๆ ระยะทางผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้ว เขาดูเวลาตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มกว่าๆ ถนนรอบๆ ยังคงมีแค่รถเขาที่วิ่งอยู่ เวลาผ่านไปสักพัก เขามองเห็นแสงไฟอยู่ไกลๆตรงกลางถนน ตอนนั้น เขาค่อยๆขับรถเข้าใกล้แสงไฟขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นแสงไฟชัดเจน เจอเป็นตำรวจกลุ่มหนึ่ง ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์อยู่ คุณขิมรู้สึกแปลกใจ เพราะเส้นทางนี้ค่อนข้างเปลี่ยว ไม่น่าจะมีตำรวจมาตั้งด่านตรงนี้ได้ ตำรวจนายหนึ่ง โบกให้เขาลงจากรถก่อนที่จะให้เขาไปเป่าแอลกอฮอล์ แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร จากนั้น ก็ให้คุณขิมไปฉี่เพื่อตรวจหาสารเสพติดต่อ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณขิมกำลังจะขับรถออกไปเพื่อเดินทางต่อ แต่แล้ว จู่ๆก็มีตำรวจนายหนึ่ง ลักษณะเขาก็ดูเหมือนตำรวจปกติ แต่แปลกตรงที่เขาใส่แว่นดำ คุณขิมได้แต่คิดในใจ มาใส่แว่นดำทำไมตอนกลางคืน ไม่มืดเหรอ ตำรวจคนนั้นได้เดินทางมาถึงรถเขา พร้อมกับพูดบอกคุณขิมว่า จะขอนั่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วย ช่วยพาเขาไปส่งที่ปั๊มน้ำมันข้างหน้าหน่อย แต่เขาก็บอกคุณขิมอีกว่า แค่ให้คุณขิมไปส่งเฉยๆเขาจะให้ลูกน้องเขามารับที่ปั๊มน้ำมันอีกที บอกไปว่าไม่ต้องให้คุณขิมรอ ซึ่งในตอนนั้น ปั๊มน้ำมันที่คนตำรวจคนนี้พูดถึง อยู่ห่างออกจากจุดที่ตั้งด่านไปประมาณสิบห้ากิโล ในใจแอบคิดว่าทำไมไม่ให้ลูกน้องมารับที่ด่านเลย ไหนๆก็ต้องขับมาอยู่แล้ว แต่แกก็คงจะรีบ และด้วยความที่เส้นนั้นก็เป็นทางผ่าน คุณขิมเลยไม่ได้ปฏิเสธอะไร ตำรวจค่อยๆขึ้นมาซ้อนท้ายคุณขิม ในตอนนั้นเอง เขามองไปที่ชื่อตำรวจนายนี้ เขาจำชื่อได้ชัด ทั้งหมายเลขบนหมวก แล้วก็หมายเลขบนหลังเสื้อตำรวจด้วย เมื่อตำรวจขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เขาก็ขับรถออกไปจากจุดที่ตั้งด่าน ในตอนนั้น เขารู้สึกว่าทำไมตำรวจคนนี้ไม่คุยกับเขาเลย ได้แต่นั่งเงียบอยู่ด้านหลัง ปกติ อย่างน้อยก็น่าจะชวนคุยเล่นบ้าง บนถนนเริ่มกลับมามืดอีกครั้ง ทุกอย่างเงียบไปหมด ทั้งตำรวจ และก็บรรยากาศรอบๆข้าง อยากจะชวนตำรวจคนนั้นคุยเป็นเพื่อน ก็ไม่กล้า เขาขับไปได้สักพัก เนื่องจากคุณขิมขับมอเตอร์ไซค์เลยต้องอยู่เลนซ้ายสุดของถนน แต่แล้วจู่ๆ ก็มีแสงไฟส่องสว่างออกมาจากด้านหลังรถ เท่าที่ดูดวงไฟน่าจะเป็นไฟของรถพ่วง ที่ตามหลังเขามาติดๆ รถพ่วงขับมาค่อนข้างเร็ว เพราะถนนตอนนั้นก็โล่งมากด้วย คุณขิมเห็นรถตามหลัง เขาเลยเบี่ยงซ้ายชิดถนนไปอีก ในตอนนั้น รถพ่วงค่อยๆขับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรถพ่วงขับเกือบจะประชิดรถของคุณขิม ทันใดนั้นเอง เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น รถพ่วงที่ตามหลังมา น่าจะไม่ได้สังเกตว่ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า ตอนนั้น รถพ่วงขับเข้ามาระยะเดียวกับมอเตอร์ไซค์ แต่แล้วจู่ๆ รถพ่วงก็เบี่ยงมาทางซ้าย ชิดกับมอเตอร์ไซค์ ด้วยความตกใจ คุณขิมรีบหักหลบทันที เขาเสียหลักล้มลงไปข้างทาง กลิ้งออกจากจุดๆนั้นไปหลายตลบ คุณขิมได้สลบไปสักพัก แต่ผ่านไปไม่นาน ตำรวจที่ซ้อนท้ายมากับเขาด้วยก็ปลุกคุณขิม คุณขิมตื่นมา พร้อมกับความเจ็บปวดที่ขา น่าจะเกิดจากแรงกระแทกก่อนหน้านี้ ตำรวจคนนี้ได้ดึงมือคุณขิมขึ้นมาจากกองหญ้าข้างทาง พร้อมกับถามเขาว่า เป็นอะไรไหม แต่ด้วยความห่วงรถตัวเอง คุณขิมมองซ้ายมองขวา เพื่อหารถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับมา แต่มอเตอร์ไซค์ของเขาตอนนี้ ล้มห่างจากเขาไปค่อนข้างไกล เขาค่อยๆเดินตรงไปด้วยความห่วงรถ เพราะมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ ปกติก็ไม่ค่อยได้ขับ พอถึงจุดที่มอเตอร์ไซค์ล้ม สภาพมอเตอร์ไซค์ตัวล้อมีลักษณะงอ ดูแล้วไม่น่าจะขับไปต่อได้ ตำรวจคนนั้นเลยบอกคุณขิมไปว่า ไม่เป็นไรน้อง เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์พี่จะให้ลูกน้องพี่ เอารถมาขนไปเอง แล้วเดี๋ยวเองตามพี่มา แล้วตำรวจนายนี้ก็วอบอกตำรวจคนอื่นประมาณว่า มีรถพ่วงทะเบียนนี้ขับเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์เสียหลักลงข้างทาง และตอนนี้รถพ่วงก็กำลังมุ่งหน้าไปตามเส้นทางนี้ เขาพูดเพื่อให้ตำรวจคนอื่นๆไปสกัดจับ พร้อมกับแจ้งสถานที่เกิดเหตุ เพื่อให้รถกระบะมาขนมอเตอร์ไซค์ที่พังอยู่ข้างทางด้วย ตำรวจคนนั้นเดินเข้ามาหาคุณขิม แล้วบอกว่า ลูกน้องพี่กำลังขนมอเตอร์ไซค์ไปไม่ต้องห่วง ตอนนี้คุณขิมมองไปที่ร่างกายของตำรวจคนนั้น ร่างกายเขาดูปกติมาก ทั้งๆที่ซ้อนมากับคุณขิมแท้ๆ ในขณะที่คุณขิม ร่างกายเต็มไปด้วยดินและรอยแผลจากการล้มหลายแผล แล้วแว่นดำสีดำที่ตำรวจคนนี้สวมมา ตอนนี้ก็ยังสวมอยู่ปกติ แต่ตอนนั้นคุณขิมก็ยังมึนๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก่อนที่ตำรวจคนนั้นจะเอ่ยปากพูดว่า เดี๋ยวเองไปกับพี่ คุณขิมเล่าว่าตอนนั้น เขาก็ไม่รู้ว่าตัวเขาคิดอะไรอยู่เหมือนกัน จู่ๆ เขาก็เดินตามตำรวจคนนั้นไป ตำรวจคนนั้นพาคุณขิมเดินไปข้างหน้า ทั้งสองไม่ได้คุยอะไรกันเลย ลักษณะคือตำรวจคนนั้นจะเดินนำหน้าคุณขิมไป แล้วคุณขิมก็เดินตามหลังเขาอยู่ไม่ไกลมากนัก พวกเขาทั้งสองเดินไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไปประมาณสิบนาที อยู่ๆ ตำรวจคนนั้นก็หยุดเดิน เขายืนหันหลังอยู่นิ่งๆ ไม่นานนัก เขาก็ค่อยๆหันหน้าเข้าไปที่ถนน คุณขิมค่อยๆเงยหน้ามองตำรวจคนนั้นช้าๆ อยู่ๆ ตำรวจคนนั้นก็โบกมือกวักไปที่ถนน คุณขิมมองไปข้างทางตามมือของตำรวจคนนั้น ตอนนั้นก็มีรถตู้คันหนึ่งเข้ามาจอด คุณขิมได้แต่ยืนงง เพราะเวลานี้ก็ดึกมากๆแล้ว จู่ๆจะมีรถตู้มาจอดได้ยังไง เพราะถ้ารถตู้ขับมาข้างหลัง ไฟหน้ารถก็ต้องส่องมาด้านหลังเขาก่อนสิ แต่เขารู้สึกว่าแค่ตำรวจคนนี้ทำท่าทางโบกรถ ก็มีรถตู้เข้ามาจอดเลย เวลาตอนนั้นผ่านไปเร็วมาก รถตู้ค่อยๆเปิดออก ภายในรถตู้ค่อนข้างมืด แต่เขายังพอมองเห็นเงาคนที่อยู่ในรถตู้ เขาเห็นว่ามีคนในรถเกือบเต็มคัน แต่มีที่ว่างสองที่พอดีให้กับเขาและคุณตำรวจนั่ง ตำรวจคนนั้นได้ขึ้นไปนั่งในรถตู้ก่อน จากนั้นเขาก็โบกมือให้คุณขิมขึ้นรถตู้ตามมา ก่อนที่คุณขิมจะค่อยๆขึ้นรถตู้ แล้วไปนั่งตรงจุดที่มันว่างอยู่ ในเวลานั้น คุณขิมนั่งอยู่แถวกลางรถ รอบๆเขามีทั้งผู้หญิง ทั้งผู้ชาย นั่งสลับกันอยู่เต็มไปหมด เขาสังเกตว่าไม่มีใครพูดคุยกันเลย แต่ก็ด้วยความที่เป็นรถตู้ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ที่แปลกไปกว่านั้น ทุกคนในรถตู้ไม่มีใครนอนหลับสักคน ทุกคนล้วนนั่งตรง สายตามองไปด้านหน้าของรถ ดูๆแล้ว ลักษณะน่าจะเป็นคนต่างด้าวเกือบทั้งหมด ประตูรถค่อยๆปิดลงช้าๆ จนประตูรถปิดสนิท รถก็ได้ขับออกไปจากจุดๆนั้น ผ่านไปไม่นานมากนัก ตอนนี้คุณขิมเริ่มจะได้สติขึ้นมา เขาคิดได้ว่า ตอนนี้เขากำลังจะไปไหนกัน จริงๆแล้วเขาต้องไปทำธุระที่ต่างอำเภอนี่ แล้วคนขับรถตู้จะรู้เหรอว่าเขาต้องไปลงไหน ในหัวเขาเริ่มมีแต่คำถามมากมายเต็มไปหมด ทันใดนั้นเอง ก็มีรถคันหนึ่งพุ่งชนประสานงากับรถตู้ที่คุณขิมนั่งอยู่ ตอนนั้นหูเขาอื้อไปหมด รถได้พลิกคว่ำข้างทางไปหลายตลบ คุณขิมจำได้ว่า ตอนที่เขายังพอมีสติอยู่ เขารู้สึกได้ว่าตัวเขากลิ้งไปตามจังหวะการหมุนของรถ หมุนแบบนั้นอยู่หลายรอบ แต่ตอนนั้นผู้คนที่นั่งอยู่รอบๆตัวเขา กลับไม่มีใครส่งเสียงร้องออกมาสักนิด ทุกอย่างเงียบไปหมด ทั้งๆที่รถก็กลิ้งอยู่ จนสุดท้าย สติคุณขิมก็หลุดไป เขาตื่นขึ้นมาอีกทีในโรงพยาบาล เขาจำไม่ได้เลยว่าเขาสลบไปนานแค่ไหน แต่ก็มีพยาบาลเดินมาบอกว่า เขาสลบแล้วก็นอนที่โรงพยาบาลมาสามคืนแล้ว หมอก็แจ้งอาการเขาไปตามปกติ ไม่นานนัก ก็มีตำรวจประมาณสามคนเดินเข้ามาสอบปากคำคุณขิม ในตอนนั้นเขานึกขึ้นได้ว่ามีตำรวจคนหนึ่งที่นั่งรถตู้มากับเขาด้วย ด้วยความเป็นห่วง คุณขิมเลยถามไปว่าคุณตำรวจที่นั่งรถตู้กับผมเป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นตำรวจทั้งสามคนมองหน้ากันงงๆ ก่อนที่คุณขิมจะบอกชื่อตำรวจ พร้อมกับหมายเลขหมวก และเสื้อของตำรวจนายนั้นให้กับตำรวจคนอื่นๆฟัง แต่พอพูดชื่อตำรวจคนนั้น ตำรวจคนอื่นๆทั้งสามคนที่อยู่รอบๆกลับนิ่งไป สีหน้าแต่ละคนดูตกใจแปลกๆ เขามองหน้ากันก่อนที่จะถามคุณขิมว่าไปเจออะไรมา คุณขิมก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่เกิดเรื่องให้ฟัง เหมือนที่ผมได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ ในตอนนั้นเอง คุณตำรวจคนหนึ่งก็เดินมาหาคุณขิมแล้วบอกว่า คุณฟังดีๆนะครับ คุณไม่ได้เกิดอุบัติเหตุจากรถตู้ แต่คุณเกิดอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ล้ม เพราะโดนรถพ่วงเฉี่ยวชน แล้วก็ตำรวจที่คุณพูดถึง แกเสียชีวิตไปตั้งแต่สามปีที่แล้ว เสียชีวิตในที่เกิดเหตุตอนแกตั้งด่านตรวจ แล้วจู่ๆก็มีรถพ่วงพุ่งชนในระหว่างที่แกปฏิบัติหน้าที่อยู่ ตอนนั้นคุณขิมสับสนมาก เพราะแกก็ยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดี ก่อนที่เขาจะถามตำรวจไปว่า แล้วในละแวกนั้นเคยมีรถตู้เกิดอุบัติเหตุบ้างไหมครับ ตำรวจก็ตอบกลับมาว่า เคยมีรถตู้ขนแรงงานต่างด้าวกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพ แต่ก็เกิดอุบัติเหตุ พุ่งชนกับรถพ่วงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างแรง ทุกคนในรถตู้เสียชีวิตกันหมดทุกคน และสถานที่เกิดเหตุก็เป็นที่เดียวกันกับที่คุณขิมเจออุบัติเหตุด้วย คุณขิมถึงกับช็อกเมื่อได้ฟังสิ่งที่ตำรวจพูด แต่คุณขิมก็ยังคงต้องนอนโรงพยาบาลอีกหลายคืน แต่แล้วเรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้น ในคืนแรกแม่คุณขิมมานอนเฝ้าไข้ คืนนั้นคุณขิมกำลังจะหลับเพราะฤทธิ์ยา ตาเขาเริ่มมัวมัว ระหว่างที่ตากำลังจะปิด เขามองไปด้านนอกเตียง เจอเป็นรูปร่างชายคนหนึ่งสวมชุดตำรวจ ยืนอยู่ข้างๆเตียงเขา ตอนนั้นคุณขิมตกใจมากเขาลืมตาขึ้น ปรากฏว่าตำรวจคนนั้นคือคนเดียวกันกับคนที่ชวนเขาขึ้นรถตู้ แล้วรอบๆเตียงเขาก็ยังมีคนที่นั่งอยู่ในรถตู้ตอนนั้น ยืนล้อมรอบเตียงเขาไปหมด เขาพยายามขยับตัวแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จะร้องก็ร้องไม่ได้สักนิด เวลาผ่านไปเกือบประมาณสิบนาทีที่เขาเจอเหตุการณ์นั้น แต่แล้วคุณขิมก็ได้ช็อกและหมดสติไป เขาตื่นขึ้นมาตอนเช้า พร้อมกับเล่าเรื่องที่เจอมาทั้งหมดให้กับแม่ของเขาฟัง ก่อนที่แม่ของเขาจะบอกเขาว่า ก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่ฟื้นสามวัน ทุกวันเขาจะดิ้นอยู่บนเตียงเหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่าง ซึ่งตอนนั้นคุณขิมก็จำเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ได้เหมือนกัน แม่บอกว่า บางทีผ้าห่มที่เขาห่มอยู่ ก็ยุบลงไป ลักษณะเหมือนมีใครนั่งทับร่างเขาอยู่ตลอดเวลา เขาพยายามดิ้นพยายามดิ้นเพื่อให้หลุดจากตรงนั้น จนแม่ต้องนิมนต์พระมาทอดผ้าบังสุกุลให้บนเตียง จนสุดท้าย เขาก็ได้ฟื้นขึ้นมา ซึ่งจนทุกวันนี้ เขาก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตำรวจคนนั้นถึงต้องมาหลอกหลอนเขา เรื่องทั้งหมดนี้ คุณขิมเองก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขาเจอคืออะไรกันแน่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณขิมได้เล่าให้ฟังนะครับ ในบางที สิ่งที่คุณขิมเจออาจเป็นช่วงที่วิญญาณของเขาหลุดออกจากตัวแล้วก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีความจำเป็นต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ในช่วงกลางดึก ก็ให้ระวังตัวกันด้วยนะครับ ยิ่งต่างจังหวัดรถพ่วงก็ค่อนข้างเยอะ นอกจากจะอันตรายจากรถแล้ว ยังมีอันตรายจากคนที่คิดไม่ดีแถวๆนั้น รวมถึงสิ่งลี้ลับที่ยังไม่ไปไหนด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องหลอนๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ใครมีเรื่องราวสยองขวัญอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวประสบการณ์การเจอผีเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ